สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-31 พฤษภาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีผลต่อชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกกันก่อนโดยจะมีดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนั่นเองนะครับก็อาจจะทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั้นมีในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการที่จะพัฒนาต่อยอดนะครับมีความขยันความอดทนนะครับในเรื่องของการที่จะแบบมี inspiration มีสิ่งใหม่ๆที่อยากจะก้าวไปสู่ความสำเร็จแล้วก็มีแนวโน้มของการที่อยากจะมีสิ่งดีๆในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับนะตัวคุณเองอาจจะ อยากมีแรง passion ต่างๆที่อยากจะไปสู่ความสำเร็จได้อะไรประมาณนี้แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะดาวอังคารเนี่ยเวลาโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะนะครับก็อาจจะใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจโดยเฉพาะมีดาวราหูมาอยู่เป็นดาวคู่ธาตุลมแบบเนี้ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียข้อดีคือดวงของคุณจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากคนอื่นที่ดีขึ้นมีแนวโน้มของการคิด แรงสร้างสรรค์นะครับสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นแต่สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังคือหุนหันพลันแล่นคิดอะไรทำอะไรโดยการอาจจะดูใช้อารมณ์ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจจนเกินไปมันอาจจะทำให้เหมือนกับเสียจังหวะนะครับเพราะว่าคิดเร็วทำเร็วนะกลัวว่ามันจะไม่ทันกลัวว่ามันจะตกรถตกขบวนก็เลยทำให้แบบรีบทำไปหน่อยแล้วมันก็มีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยไปจนถึงเรื่องใหญ่แล้วแต่ตัวคุณเองจะใช้อารมณ์มากหรือน้อยแค่ไหนอันนี้แค่เตือนนะครับไม่ได้แบบกล่าวหาเนาะแค่บอกว่าถ้าคุณมีอารมณ์มีความรู้สึกก็ drop ตัวเองลงมาบ้างอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปเพราะดาวอังคารกับราหูเนี่ยมันเป็นดาวคู่ธาตุเนี่ยเป็นดวงค่อนข้างแรงนะครับดาวประจำตัวด้วยก็เลยอาจจะทำให้ชาวพิจิกอาจจะต้องพยายามคิดไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีนะครับถึงผลได้ผลเสียให้มากแล้วคุณจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดียังดีที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในเกณฑ์ลัคนาอยู่ในตำแหน่งที่7ของลัคนาเล็งรักเลยทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนั้นยังมีสติกับการที่จะยับยั้งชั่งใจหรือสามารถที่จะเหมือนกับคิดแล้วก็บริหารจัดการทุกอย่างด้วยความคิดแล้วก็เหตุและผลมากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของภาวะการเงินกันบ้าง การเงินของชาวพิจิกคือราศีธนูนะครับ ก็ไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาใช่ไหม ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีเลย เพราะดาวพฤหัสบดีนั้นได้พลธาตุของตัวเองในธาตุดิน และอยู่ในเรือนเกณฑ์นะครับ อยู่ในราศีที่ 7 ของลัคนา ก็ทำให้ ชาวราศีพิจิกนั้นได้ผลประโยชน์นะครับ เรื่องการเงิน การค้า การลงทุนสิ่งต่างๆนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนคอยสนับสนุนการส่งเสริมสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น แต่ชาวพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังอย่างที่บอกไปว่าอย่าคิดแล้วว่าตัดสินใจอะไรโดยใช้เหตุโดยใช้อารมณ์จนเกินไป มันต้องใช้เหตุและผลนิดนึงนะครับ ในการควบคู่ในการที่อยากจะทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จได้ มันก็จะสำเร็จได้ในการที่เราคิดแล้วก็บริหาร แล้วก็จัดการ แล้วก็การวางแผนสิ่งต่างๆ มันจะทำให้ตัวคุณนั้นรอบคอบได้ แล้วทำให้การเงินของคุณนั้นเติบโตและพัฒนาแบบก้าวทวีคูณนะครับ ทำให้การเงินของคุณนั้นเต็มไปด้วย พลังงานที่อยากจะหาเงินหาทองแล้วมันประสบความสำเร็จได้แบบเป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะ ก็ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มที่ดีมากเลยนะครับ อีกไม่นานนะดาว พุธกับดาวศุกร์ก็จะโคจรเข้ามาทับนะครับ อยู่ในเรือนปัตตนิดาวจะชุมนุมกันอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนที่ 7 ของลัคนาเรือนตรงกันข้ามของชาวพิจิกเนี่ยก็จะทำให้ชาวพิจิกอาจจะต้องรับมือนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจร4ดวงเนี่ยนะครับมันไม่เป็นปัญหาอะไรหรอกเพราะมันเป็นดาวที่ถูกกันหมดทุกดวงแต่ดาวที่ไม่ถูกกันคือดาวมฤตยูเพียง1ดวงนะครับมันขัดอยู่มันอาจจะทำให้ชาวพิจิกนั้นอาจจะต้องค่อยๆปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะสามารถ transformation หรือการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับแต่มันก็จะมีความอึดอัดใจบ้างมีความรู้สึกที่ต้องใช้ความอดทนความพยายามแต่ในที่สุดคุณก็จะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่มันเป็นไปในทางที่ดีแล้วก็เติบโตได้มากขึ้นเช่นกันนะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกคือราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลข1ได้โคจรไปเป็นอุจจาภิมุขนะครับอยู่ในเรือนปัตตนิร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีแสดงว่าชาวพิจิกนั้นจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีมีแนวโน้มของการที่มีโอกาสในเรื่องของการงานที่มีการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมหรือว่าได้รับการยอมรับกับบุคคลอื่นได้ดีขึ้นนะครับแต่ก็จะมีคนบางกลุ่มที่อาจจะยังคงแบบ มองเราไม่เป็นมิตรอ่ะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะยังไงซะคุณทำงานกับคนที่เป็นคนส่วนรวมอ่ะโดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบ เขาเรียกว่าไงพนักงานประจำใช่ไหมครับเราต้องทำงานกับร้อยพ่อพันแม่ เราจะให้มาคนต่อให้เราดวงดีแค่ไหนนะครับก็คงจะไม่มีใครดีกับเรา100คนเราก็จะดีกับเรา100คนแบบนั้นได้ถูกไหมครับไอ้ถ้าเทียบเป็นอัตราส่วน100ต่อ100นั่นแปลว่า ตัวคุณเองอาจจะมีคนรักใคร่มีคนชอบเนี่ยมากขึ้นก็จริงแต่ว่าคนที่เขาไม่ชอบอ่ะมันก็ยังมีอยู่บ้างแต่มันจะน้อยกว่านั่นเองนะครับและคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังแล้วก็รอบคอบกับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจให้มากกว่านี้แต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าโอเคดีมากกว่านะครับภาวะความรู้สึกความกดดันก็อาจจะน้อยลงอาจจะมีโอกาสที่จะมีคนแบบช่วยเหลือสนับสนุนเรามากกว่าทำให้เรามีความรู้สึกใจชื้นมีความรู้สึกเหมือนกับเรามีพลังงานกับการก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับการงานก็ได้รับการโปรโมทการยอมรับการสนับสนุนเดี๋ยวดาวราพะเนี่ยดาวแห่งโชคลาภก็จะโคจรมาทับในเรือนปัตตนิด้วยทำให้โชคลาภความสำเร็จนะครับการงานก็เด่นก็ดังก็ปังดีด้วยเช่นกันแต่ว่ามีวิธีหนึ่งก็คือชาวพิจิกก็คงจะต้องเงียบๆนิดนึงนะครับเวลามีผลงานมีอะไรเงี้ยก็อย่าโชว์เยอะเกินไปเดี๋ยวคนอื่นเขาจะแบบไม่ชอบเราประมาณนี้เนาะทำให้เป็นจุดเด่นเพราะว่าถ้าเราแบบ อยู่กลางแจ้งอ่ะเราจะถูกเล่นงานได้ง่ายประมาณนี้เนาะดังนั้นก็ขอให้เข้าใจว่าถ้าตัวคุณมีอะไรดีๆนะครับอะไรที่เด่นๆเนี่ยควรอย่าโพสต์นะครับแล้วก็อย่าพูดเยอะเกินไปเพราะมันอาจจะไปเข้าหูคนที่เขาไม่ชอบเราและเขาก็จะมา discredit หรือมาว่าเราแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับลองพิเคราะห์พิจารณาดูนิดนึงแล้วกันเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวพิจิกคือราศีพฤษภครองด้วยดาวศุกร์เลข6นะครับได้โคจรอยู่ในภพเรือนอลิในช่วงประมาณวันที่15ถึง21นะครับ15ถึง21 พฤษภาคมนะอยู่ในเรือนอลิหลังจากนั้นวันที่21ก็จะย้ายไปที่ราศีพฤษภนั่นเองนะครับก็แป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวดาวศุกร์ก็คือดาวคู่ก็จะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีดังนั้นในช่วงแรกอ่ะคุณอาจจะยังมีปัญหามีประเด็นกับในเรื่องของความสัมพันธ์เล็กน้อยให้เราอาจจะต้องปรับและเปลี่ยนแปลงเพราะดาว คู่ครองไปอยู่ในเรือนอลิเนี่ยอลิหมายถึงอุปสรรคหมายถึงปัญหาหมายถึงการแก้ไขปัญหานะครับที่ดีก็ได้ถ้ามันเป็นตำแหน่งที่ เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ดีก็แปลว่าเราจะได้โอกาสของการเคลียร์การปรับการเข้าใจกันอะไรแบบเนี้ยพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำนะครับอยู่ในเรือนอลิปัญหาของความฮอตของเรานะหรือปัญหาความฮอตของคู่จะเป็นประเด็นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะบางทีอ่ะ ถ้าปัญหามันอยู่ที่เขาให้เราดูแลเอาใจใส่เขาให้มากพอเขาจะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้ตีตัวออกห่างเรายังทำดีกับเขาเรายังมีความรู้สึกที่ยังให้ใจกับเขาเขาก็อาจจะยังอยู่ใน ความรู้สึกที่ยังอยู่ในร่องอยู่ในรอยที่ดีแล้วก็ยังไม่ไป เปิดประเด็นไปหาคนอื่นอะไรแบบเนี้ยนะครับ อันนี้คือวิธีการก็คือการใส่ใจการ take care การดูแลคู่ครองคนรัก แล้วคู่ครองคนรักก็จะดูมีความรู้สึกดี รู้สึกแบบประทับใจ เขาจะได้ไม่ไป ที่อื่นที่ไม่ใช่เราอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะ ดังนั้นก็ควรจะต้องพิเคราะห์พิจารณาให้ดี หลังจากนั้นวันที่ 21 ดาวศุกร์จะโคจรมาทับในเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาเนาะ มันก็จะทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงการปรับการ transformation ไปในทิศทางที่ดีแบบก้าวทวีคูณ ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นลงตัว ความรักความสัมพันธ์นั้นแก้ไขได้ ความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะมี commitment ที่ดีแบบฉับพลันเลยนะครับ แล้วทำให้ความรักนั้นดูโดดเด่น ดูดีมีอนาคตที่ดีมากขึ้น ก็ยินดีกับชาวพิจิก แล้วก็ลัคนาพิจิกหลังวันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ